กังหันน้ำนะคะโตจังโคโคโดโกโคโคはどこですか
ここ、山岡。
山岡
うん。
はいสวยมาก ก็จะมีโอมิเซะด้วยนะ ที่นี่นะคะ วิวดีมาก ๆ เลย กังหันใหญ่ โอ้พาทุกคนไปดูวิวนะ วิวสวยมาก
大きい。
โอเค日本一อ๋อ日本一番大きいか
日本一。
กังหันน้ำนี้นะคะ ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นนะคะ
大きい。
นี่นะคะด้านล่าง ก็จะเป็นหุบเขานะคะ ดู โอ้ ด้านล่างก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ เป็นสระน้ำอิเกะเนี่ย
ダム。
ダム
うん。さっき人が渡った。
อ่า
そのままストップします。
อ๋อฮะฮะบ่อเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ
すごい。
นี่ยูกิดูป๊าป๊าดูป๊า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 ไม่เต้ยูกิป๊าป๊าไม่เต้